นะครับการประยุกต์อนุพันธ์นะครับที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากเลยนะครับก็คือการหาค่าเหมาะสุดนะครับค่าเหมาะสุดนะครับก็เลยก็เรียกว่าเรื่องโจทย์ปัญหาค่าสูงสุดต่ําสุดแล้วกันนะครับคือเราจะมีโจทย์ปัญหามานะครับทีนี้หลักการก็คืออะไรหลักการในการแก้โจทย์ปัญหาพวกนี้นะครับหลักการนะครับก็คือ1เลยนะครับเราต้องดูว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์ถาม ถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่ำสุดสูงสุดสูงสูงสุดนะครับสูงสุดสูงสุดอจอดถามอะไรเกี่ยวกับสูงสุดต่ำสุดถัดไปนะครับเราต้องทำอะไรเราต้องข้อสองนะครับเราต้องสร้างฟังก์ชันตัวนี้แหละครับคือความยากแต่มันมีประโยชน์ครับสร้างฟังก์ชันสร้างฟังก์ชัน ตัวแปรเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากําลังอยู่ในแคลนึงนะครับอยู่ในแคลนึงซึ่งเราเราเรียนแค่ตัวแปรเดียวนะครับสร้างฟังก์ชันนะครับตัวแปรเดียวที่เกี่ยวกับสิ่งที่โจทย์ถามที่เกี่ยวกับโจทย์ถามอ่ะเราต้องไปสร้างฟังก์ชันที่เกี่ยวกับโจทย์ถามสร้างให้ได้นะครับกระบวนการถัดไปพอเราได้ฟังก์ชันมาเสร็จปุ๊บอันที่สามครับเราก็หาจุดวิกฤต หาจุดวิกฤตนะครับหาจุดวิกฤตหาจุดวิกฤตตัวนี้คืออะไรนะครับจุดวิกฤตก็คือนะครับก็คือแก้สมการอะแก้สมการนะครับนั่นเองนะครับแก้สมการตัวนี้นะครับเราทาคุ้นๆอยู่บ่อยๆนะครับกระบวนการที่สี่นะครับกระบวนการสุดท้ายละเราก็ทดสอบทดสอบค่านะครับการทดสอบค่าตัวนี้โดยทั่วไปนะครับเราก็มักจะใช้การทดสอบแบบอะไรครับอ่าทดสอบโดยอนุพันธ์อันดับหนึ่งนะครับไม่รู้จาได้ไหมนะทดสอบแบบ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งหรือเราอาจจะทดสอบโดยอันดับสองก็ได้นะครับอันดับสองในการทดสอบก็ได้หรือบางครั้งนะครับก็เลยไม่ทดสอบเลยก็มีครับเพราะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยค่ามันเกิดมาค่าเดียวเนี่ยเราเราก็เขาก็โอเคมันได้แหละโดยวิธีการลักษณะแบบนี้มันได้แหละนะครับมันก็ไม่ต้องทดสอบก็ได้อย่างเงี้ยนะครับบางอันเขาก็อนุโลมให้แต่จะให้ชัวเราก็ทดสอบไปนะครับถนัดแบบไหนแบบอันดับหนึ่งหรืออันดับสองก็ก็ทดสอบแบบนั้น โ okay, นะอเคเนาะอ่ลองมาดูตัวอย่างครับมา <c oughs> ดูตัวอย่าง <c oughs> จงหาจํานวนซึ่งมีผลบวกเท่ากับ10และมีผลคูณมากที่สุดดนูนะครับสิ่งที่โจทย์ถามคือผลคูณมากที่สุดโจทย์ถามโจทย์นะครับโจทย์เกี่ยวข้องกับอะไรโจทย์บอกว่าผลคูณมากที่สุดผมไม่เขียนโจทย์ถามมือนกันครับเอาผลคูณมากที่สุดแล้วกันผลคูณมากสุดโอเคครับผลคูณมากสุดทีนี้ จะทําให้เกิดผลคูณได้ผมก็ต้องเริ่มต้นให้ให้อะไรให้จํานวนจริง2ตัวมาจํานวนจริง2ตัวมานะครับให้จํานวนแรกจํานวนแรกนะครับเป็นเป็น x จํานวนที่2เป็น y จนที่2ครับเป็น y 2ตัวคูณกันต้องมากที่สุดทีนี้อย่างที่บอกครับมันต้องตัวแปรเดียวนะครับมันต้องตัวแปรเดียวจากเขาบอกว่าอย่างนี้ จำนวนสองจำนวนเนี่ยบวกกันแล้วเท่ากับ10ผลบวกเป็น10ก็จะได้ก็จะได้นะครับ x บวก y เท่ากับ10นั่นคือนั่นคือนะครับ y ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ y, y ก็จะเท่ากับ10ลบ x ครับ y ได้10ลบ x ครับเพราะฉะนั้นผลคูณครับผลคูณมากสุดนะครับมันก็จะส่งต่อว่าโอเคผมก็สร้างเป็นฟังก์ชัน f x เท่ากับไรผลคูณก็คือ เอาจำนวน2ตัวมาคูณกันคูณกับ x แล้วก็ y คูณกันซึ่งมันคือ x คูณกับ10ลบ x นั่นเองครัเพราะฉะนั้น fx ของเรา fx นะครับ fx ผมก็เขียนสรุป fx อีกทีหนึ่ง fx คือผลคูณนะครับก็จะเท่ากับ x คูณกับ10ลบ x ซึ่งเท่ากับ1 0 x ลบ x กำลังสผมก็ดิฟ1ครั้งดิฟ1ครั้งก็ได้10ลบ2 x โอเคไหมครับจับสมก,การเท่ากับ0นย์ครับ0ูนย์เท่ากับ10ลบ 2x แก้สมการครับกำลังหาจุดวิกฤตอยู่นะครับก็ได้เท่ากับเท่าไหร่อ2อ 2x เท่ากับ10จับย้ายค่านะครับก็ส่งผลให้ x เท่ากับ x อเท่ากับ5เขีครับส่งผลให้ x เท่ากับ5 x เท่ากับ5ตัวนี้นะครับเเท่ากับ x 5ตัวนี้เป็นจุดวิกฤตละ x คืออะไร x คือจำนวนแรกเขียนะครับ ทดสอบนิดหนึ่งครับทดสอบนะครับทดสอบทดสอบนะครับอ่าผมก็ขีดเส้นจํานวนดูนะครับนี้ผมใช้การทดสอบแบบอันดับหนึ่งเนาะจะได้ไม่ต้องแล้วแต่เรานะครับอันนี้ห้าอ่าผมก็เอาตัวเลขที่อยู่ตรงเนี้ยหกนะครับมาแทนหกแทนเข้าไปในนี้หกนะครับหกแทนเข้าไปในนี้นะครับก็เป็นสิบลบด้วยสองคูณหก เท่ากับเท่าไหร่ครับติดลบครับติดลบเนี่ยตัวนี้เป็นลบเป็นลบนะครับถัดไปครับเอาสี่แทงเข้าไปนะครับสี่แทงเข้าไปก็ออกมาเป็นเป็นบวกครับเป็นบวกเป็นบวกนะครับแปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มแล้วมันก็เป็นฟังก์ชันลดมันก็เลยให้ค่าสูงสุดโขียนครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับ x เท่ากับ5 x เท่ากับห้านะครับให้ค่าเป็นจุดสูงสุดนะครับ x เท่ากับห้านะครับเป็นจุดสูงสุดสัมผัสนะครับโขเคนะครับดังนั้นนะครับจำนวนแรกจำนวนแรกคือคือห้าจำนวนที่สองครับจำนวนที่สอง จำนวนที่สองนะครับ <c oughs> จำนวนที่สองก็คือก็คืออะไรครับจำนวนที่สองมันคือมันคือ y ซึ่ง y มันคือสิบลบ x ก็คือสิบลบห้าก็คือห้าจำนวนที่สองก็คือห้านะครับจำนวนแรกคือห้าจำนวนที่สองก็คือคือห้าก็แค่นั้น ค,คือ5กับ5เนี่ยจะได้ผลคูณมากที่สุดความหมายมันคืออย่างนั้นผลคูณมันจะมากที่สุดถ้าเราไปเอาตัวเลขอื่นก็จะไม่มากไม่เท่ากับ25แน่ๆจะน้อยกว่า25โอเคนะครับลักษณะนั้นหลักการคืออะไรสังเกตรครับผมเริ่มต้นด้วยการนี่ครับผมเริ่มต้นด้วยอะไรดูครับว่าโจทย์เกี่ยวข้องกับอะไรแล้วผมก็ไปกําหนดมันเป็นผลคูณใช่ไหมผมก็ต้องไปดูครับสร้างจํานวนแรกจํานวนที่2ถูกไหมครับกระบวนการถัดไปเนี่ย ผมก็จัดการนะครับเดิมที่เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันของ fx เท่ากับ x คูณ y แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันต้องเป็นตัวแปรเดียวผมก็เลยไปจัดการ y เท่ากับ10ลบ x นะครับแล้วก็มาแทนค่าไปนะก็จะออกมาเป็นตัวนี้เห็นไหมครับก็ออกมานี้เป็นเหลือแค่ตัวแปรเดียวพอตัวแปรเดียวเสร็จปุ๊บก็หาอนุพันธ์เลยนะครับหาอนุพันธ์เลยนะครับก็ได้ตัวนี้ออกมาเห็นไหมพอหาอนุพันธ์ปุ๊บจับสมการเท่ากับ0ูนได้ x เท่ากับ5 ไอ้เบมาทดสอบนิดนึงครับสุดท้ายปุ๊บมันก็ส่วนใหญ่มันเป็นคําตอบนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นคําตอบเลยแหละนะครับแต่ก็ทดสอบนิดนึงนะครับเพื่อเพื่อให้มันถูกระบบมันนะครับเขียนนะครับ